สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
พี่เอกนะจ๊ะ
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Flap of
Flap of Hell
Hell โอ้โห ดูสิพี่เอกดูท่ากระโดดซะก่อน มาแล้วเกมเริ่มแล้วว่ะ
เกมเริ่มแล้ว
ทำไรเนี่ย
เขาบอกให้แฟลปไปไง โอ้ยโห ผมหลุดอะ
ตายอ่ะ เฮ้ยทำไมตายอ่ะ
ต้องกระโดดดีๆอ่ะเคยเล่นไอ้นี่เปล่า
เฮ้ยมันต้องกระโดดไปตลอดเวลาพี่เอก
ใช่ Flappy Bird อ่ะเคยเล่นไหม
เออใช่ใช่ใช่อุ้ยมันยากมันยากอะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยมันต้องกระโดดอู้กระโดดซ้ายกระโดดขวาเอ้ยโอ้โหไม่ผ่านอะ
โห โอ้ อ๋ อ ตัวแตกอ่ะ
โหมันไม่ผ่านนะพี่เอกอุ้ยยากยากยาก
ยากอ่ะเอ้ยทุกคน
อุ้ยอุ้ยยากเลยอะ
กระโดดธรรมดาก็ว่ายากแล้ว
อันนี้แบบยากจัดอะโอ้ยากจัดอะ
ยากเฮ้ยโอ้ยโอ้โห
อุ้ยโอ้โหหลบไม่พ้นอะ โหอันนี้ยากมากอะใครพามาเล่นเนี่ย
เพื่อน ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนไปกันหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเข้าเส้นชัยไปแล้วอะ
โหมันโอ้โอ้โอ้
โอ้โหมันไม่ผ่านสักทีอะ
โอ้โอ้
โหยากเลยอะเฮ้ยเอมมี่ผ่านมานั่นอะโอ้ยมันไม่ผ่านอะ
ทำไม อะ ทำไมแฟลปกันเก่งจังเลย
โหเก่งมากเลยอะโอ้ยไม่ผ่านอะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่า
โอ้โหไม่ผ่าน
เพกมาแล้วไปทางนี้มั่งดีกว่า
พี่เอกมันจะต้องแบบเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาด้วยอะ
ฮึบ ฮึบฮึบ เอ้ย เพกเลื่อนไม่ได้อะดิ
มันเลื่อนไปไม่ได้ใช่ใช่ใช่
เราแบบกดชิปล็อกได้ไหม
โอ้ยไม่ได้อะ
เดี๋ยวขอปรับดูดิปรับพวกชิปเรื่องชิปล็อกอะไรมั่งได้ไหมเนี่ย เอ้า
มันไม่ได้อะ
ทำไมเมนูมันเปลี่ยนไปขนาดนี้งงไปเลย
มันไม่ได้นะ
เอานะ ชิปเลยนี่ไปแล้วอึ๊บนี่ชิปล็อกแล้วเราก็หันหน้าตามลูกศรได้หรือเปล่า
มันไม่ไปมันต้องแบบขยับขยับ
เฮ้ย ตัวแตกอะทุกคน ใครเป็นคนออกแบบเกมนี้มา
อ๋อโอ้โห ยากอะ
ใครเป็นคนออกแบบเกมนี้มาฮึบดึบดึบดึบเอ้ยโดนอะไรอะ
โดนข้างบนข้างล่างไง
โหพี่เอกว่าหนักกว่าเดิมอีกจิบล็อกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยโดนอะไรอ่ะโห
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้โหโดนผนังข้างบนก็ไม่ได้
พี่เอกอยากจะบอกว่าเล่นยากสุดๆไปเลย
ยากมากยากมาก ผนังข้างบนก็ไม่ได้ทุกคน
เอ้ย เราก็แบบเบามือเต็มที่แล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยตัวแตกอ่ะ
เอ้ย
นี่ไปอย่างนี้ดูบ้างดินี่ก้มหน้าก้มตาไปนี่โอ้โหอย่างเท่
เอ้ย
โอ้โหนี่เฮ้ยผ่านได้ด้วยทุกคน
เอ้ย
เฮ้ยทำไมอย่างนี้ <laughs> นึกว่าจะไปได้
หมดเวลา
โหอะไรกันน่ะ
โหยากจัด
เอ้ยโห สะดุดสะดุดทุกคนพี่เอกสะดุดโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาแล้วเริ่มไปแล้วเริ่มโปรเริ่มโปรเริ่มโปร
เดี๋ยวต้องออกไปดูหน่อยว่าใครเป็นคนสร้างแบบนี้
ไปแล้วพี่เอกพี่ฝนไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยทำไมพี่ฝนไปแล้ววะ
พี่ฝนไปแล้วพี่ฝนเริ่มโปรแล้ว
โอ้ยแก้วเหรอ
อ้า
เอ้ยโอ้โห วิกกระเด็นนี่ชิปล็อกช่วยเอ้ยช่วยไม่ได้
ฮึบเริ่มโปรเริ่มโปร
ชึบชึบนี่ไปแล้ว
ชึบชึบเอมี่เป็นไงบ้าง
เอมมี่ไปไหนไม่รู้
เอมี่ตัวแตกเอมี่ตัวแตก
พี่เอกอยากจะบอกว่าทุกคน
อุ้ยมันยากจัด
ตอนนี้พี่เอกยังไม่ไปถึงครึ่งเลย
ยังไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะ โอ้ยพี่เอกพี่ฝนโดนข้างบนแล้วตายอ่ะ
ทำไมมันโดดยากขนาดนี้ทุกคน
เพื่อนแบบเข้าเส้นชัยไปแล้วอ่ะ
ชนผนังอ่ะ
เดี๋ยวนะต้องค่อยๆไปนิดนึงนี่ได้แล้วได้แล้วมาครึ่งทาง
นี่
ครึ่งทาง
สมาธิเอ้ยทำไมมันไปไม่ได้อ่ะ
พี่เอกพี่ฝนมาครึ่งทางแล้วครึ่งทาง
อะไรของพี่ฝนเนี่ย พี่ฝนโกงมาเนี่ย เอ้ยโธ่ เฮ้ยเมื่อยนิ้วแล้ว
อย่าหายใจ
เอ้ยทำไมพี่เอกกระโดดไม่ข้ามอ่ะ
โอ้อุตส่าห์ไม่หายใจอุตส่าห์ไม่พูดยังไม่ได้เลยอะ
อะไรเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยแท้
โอ้ยากมากโอ้ทุกคนแบบยากมากใครเข้าเส้นชัยคือแบบอย่างเก่งอะต้องลองต้องลองเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นเกมนี้นะต้องลองมากเลยอะ
พี่เอกอยากจะบอกเหลือเกินว่าแฟบจนเมื่อยนิ้วแล้ว
โอ้ยากมาก ยากจัดยากจัด
เฮ้ยคราวนี้รอดคราวนี้รอดทุกคน คราวนี้พี่เอกรอด
คือมันต้องกด spacebar ตลอด
ไม่ตลอดนะตลอดไม่ได้ตลอดชนข้างบนนะ
คือมันต้องจับจังหวะตลอดโอ้โหแล้วเพลงก็แบบมันมากทุกคนอยากจะบอกว่าเพลงในเกมแบบมันมาก
เอ้ย
ฮึบ โอ้โหโดนนิดเดียวเองอะ
เขาไปกันได้ยังไง เขาไปกันได้ยังไงทำไม
เขาไปกันได้ไงอะเพื่อนไปได้ไงอะเพื่อนเข้าเส้นชัยไปแล้วอะ
พี่เอกไปไม่ได้เหมือนเขาเนี่ย
โอ้โห พี่ฝนก็ใจเย็นๆหน่อยสิแหมจอร์จฉันน่ะติดหางนายตลอดนั่นแหละที่โดนมาเนี่ยหางนายทั้งนั้นเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่เอกรอดมาทางนี้ได้แล้วทุกคน
ไปแล้วโอ้คูณ2แล้วอะตอนเนี้ย
เฮ้ยมันไปโดนอะไรอ่ะ
โดนผนังข้างบนก็ไม่ได้
พี่เอกยังไม่ทันถึงผนังเลย ทุกคน
ต้องเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เฮ้ย
อือหือ
โอ้นิ้วล็อก
โอ้อันนี้แบบยาก ยากจัดพี่เอก
ฮะ เอาแล้วเราจะต้องกระดึบไปให้ถึงให้ได้เอ้ย
ไฮ ไฮ
ทำไมเราถึงไม่ไปจากตรงนั้นได้สักทีทุกคน
ไม่ผ่านสักที
นิดนึงอีกนิดนึง ขอพี่เอกไปเถอะขอร้องพีทได้โปรดเอ้ยหัวแดงๆอยู่ข้างหน้านั่นพี่ฝนนี่นะ
ใช่กำลังเลี้ยงไม่ผ่าน
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหมาก็ตายแล้วอะตัวแตกแล้วอะ
ยากจัด
เอานั่นปลาทองเหรอเฮ้ยปลาทอง
ไหน
เอาเดี๋ยวอะไรเนี่ย
เอ้ย
ปลาทองไปแล้วอะปลาทองนำหน้าไปแล้วอะ
ปลาทองนำไปแล้วเหรอทุกคน
ปลาทองนำหน้าไปแล้วทุกคน
ปลาทองน่าจะเก่งด่านนี้นะเพราะปลาทองว่ายน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มาแล้วพี่เอกพี่ฝนมาครึ่งทางแล้ว
เอ้ยทำไมพี่เอกแตกอีกแล้ววะ โหใครก็ได้ช่วยพี่เอกด้วย พี่เอกอยากผ่านกับเขามั่งอ่ะทุกคน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห โดนผนังข้างบนนิดเดียวเลย
ปุ่ม QR เนี่ยไว้ทำอะไรเนี่ยจิ้ม
ผนังข้างบนนิดเดียว
อ๋อถ้าจ่าย89 Robux ทุกคนจะตายหมด
อะไรอย่านะพี่เอก
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมเราแพ้อ่ะ
ก็ค่อยๆไปไง
นี่ก็
ค่อยๆกระดือบ่าค่อยๆว่ายไป
ค่อยๆไม่รู้จะค่อยยังไงแล้วนะ
ชนผนังข้างบนก็ไม่ได้
เฮ้ยพี่เอกหลุดรอดจากตรงนั้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยพี่เอกปลาทองเข้าเส้นชัยอะ
โหปลาทองว่ายเก่งไง ปลาทองว่ายเก่งมากอ่ะ อ้าตัวแตกอ่ะ
สมาธิต้องดีจัด
เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ย
โอ้ ฮ่า ปลาทองเข้าเส้นชัยไปแล้วอ่ะดูดิ
ไม่ปลาทองเก่งจัง
เข้าเส้นชัยแล้วกลับมาหาเราใหม่ด้วยนะ
นั่นแน่ มีว่ายกระดึบกลับมาด้วยเหรอ มีว่ายกลับมาคืนกันด้วยเหรอ เฮ้ยพี่เอกเจอเอมมี่แล้ว
เอมมี่ไปไกลยังอ่ะได้ยังอ่ะ
เอ้ยตัวพี่เอกแตกอ่ะเฮ้ยทำไมมันเล่นยากจัง โอ้โห พี่เอกว่า
อ๋อไอ้
ไปไปมามาเนี่ยยากกว่า Tower of Hell อีกนะเนี่ย
โอ้ เพราะว่าสิ่งกีดขวางมันเยอะเหมือนกันนะ
ไอ้ขวางไม่เท่าไหร่อ่ะ ตอนเนี้ยกระโดดไปกระโดดมากว่าจะถึงตรงนั้นน่ะเราเมื่อยมือไง
มันไกลมากมันไกลมันไกลแต่แบบทางไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่จริงๆหรอ้ก
เอ้ย โอ ยจังหวะมันไม่ได้พี่ฝน
จังหวะเราไม่ได้เอง เห็นไหม เออหือ
นี่มาแล้ว
จังหวะตอนปล่อยเราไม่ได้เองอะ
ไป อย่างมั่นคง ไปอย่างมั่นคงมั่นคั่งและยั่งยืน อะไรเหมือนประกันชีวิตเลยนะ ไอ้
ค่อยๆไป
อะไรของพี่เอกกันเนี่ย มือพี่เอกน่าจะล็อกอยู่นะตอนนี้ไปแล้วปึ๊กปึ๊ก
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ปึ๊ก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 ขอคูณ2คืออะไรอะทุกคนอุ้ย
ความเร็วคูณ2
เฮ้ยมันเร็วไปหรือเปล่า
โอ้ ไม่ผ่าน
อีก6วิ 5 4 3 2 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด่านใหม่
เริ่มหงุดหงิดแล้วเนี่ยเริ่มหงุดหงิดแล้วโอ้โหไม่ผ่านทุกคน โอ้ยเกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้วโอ้
ทุกคนพี่เอกอยู่ด่านใหม่
ย ด่านใหม่แล้ว
ด่านใหม่แล้วพี่เอกไปมั่วๆพี่เอกแบบโผล่มาแล้วอะ เอ้ยทำไงดีอะ เฮ้ยเราแบบสวิตช์ได้ไหมอุ้ยโห
เนี่ยมันไม่ค่อยผ่านตรงเนี้ย
งั้นเราต้องกระโดดตั้งแต่ตรงนี้เลยนี่
เนี่ย ไม่ค่อยผ่านตรงเนี้ย
เราต้องสวิตช์ตรงนี้นี่เราก็ต้องสวิตช์อย่างนี้สวิตช์ซ้ายสวิตช์ขวาสวิตช์หน้าสวิตช์หลัง ฮึบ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 อุ้ยโอ้โหสวิตช์แรงไปหน่อย
มันไม่ค่อยผ่านตรงเนี้ยจริง ต้องใจเย็นๆกว่านี้พี่เอกใจเย็น
ฮะ
ใจเย็นหน่อย
ไม่ได้แล้วตอนนี้ บนหัวเรามีแต่ควัน
โอ้ย ขนาดมุดมาข้างล่างแล้วยังไปไม่ได้เลยอ่ะ
ทุกคน ทุกคน
โหมันยากมากเลยมันยากมาก
อะไรของปลาทองเนี่ยปลาทองชนะอีกแล้วเหรอ
ปลาทองชนะอีกแล้วเหรอ
อุ้ย
โอ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมไม่รู้แต่ว่าพี่เอกแพ้อีกแล้วอ่ะ
เรายังไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
เราแบบ double ว่ายได้ไหมโอ้ย รีบมากก็แพ้ทุกคนทำไงดี
อ๋อไม่ได้อีกแล้วว่า
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เอกว่ายผ่านไปได้ไงเนี่ยงงมากตัวเองก็งงตัวเอง อุ้ยโอ้โหหัวโคกหัวโนเลย
อ๋อไม่ได้อะหัวโขกข้างบนน่ะ โอ้ยพี่เอกพี่ฝนหัวร้อนแล้วว่า
เฮ้ยดูเหนื่อยมากอ่ะ พี่เอกก็หัวร้อนนิดหน่อยเหมือนกัน
โอ้ยไม่นิดหน่อยแล้ว
อุ้ย เฮ้ย
<laughs> มันไม่นิดหน่อยแล้ว
ทุกคนมันเป็นแนวนี้ไงถ้าเราเป็นแนวเดียวกับ Flappy Bird ที่เราเคยเล่นในโทรศัพท์นะอุ้ย เราก็จะชนะแหละ
โอ้ยมันไม่ได้อะมันติดผนังตรงนั้นตลอดเลยอะเอมมี่ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยแขนเกี่ยว ฮึบฮึบอ่ะพี่ฝน
อะไรอะ
สวัสดี
ตายอะดิ
เพกมาแล้วเพกมาแล้วตอนนี้เพกชนะแน่ทุกคน
โอ้ยแขนเกี่ยวอะเอมมี่ไปแล้วอะเอมมี่ไปไกลแล้วอะ
เอา เอาใจช่วยพี่เอกด้วยอุ้ยโห
เฮ้ยเอมมี่จะผ่านแล้วอะ
เอมมี่จะผ่านแล้วเหรอ
โอ้
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ยติดอีกแล้วทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วทุกคนโอ้โหตัวแตก เฮ้ย เราไปทางนี้เลยได้ไหมฮึบฮึบไม่เรามากลับด้าน <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนี่นะ โอ้
อ๋อ
<sighs>
จะบอกว่าปลาทองเนี่ยผ่านหลายรอบแล้วอะ
เขาเป็นปลา เขาเป็นปลาไงเขาเลยผ่าน ปลาทองว่ายน้ำเก่งมากเลยอะ
ปลาทองแบบไปปืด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 เลยอะ เนี่ยโดนอีกแล้วว่าทำไมโดนเนี่ย
อ้าวหมดด่านแล้วเหรอทุกคน
โอ้
โหดูปลาทองอยู่หน้าพี่เอกเดี๋ยวพี่เอกต้องดูปลาทองเป็นตัวอย่างก่อน
ไปแล้วเฮ้ย
ปลาทองจะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วด่านนี้ไปได้ง่ายหน่อยเออ
อ๋อเขาถอยเสร็จแล้วเขาก็กระโดดอย่างนี้อ๋อมีการกะจังหวะ เฮ้ยทุกคน อ้าวแล้วทำไมยืนตรงนี้ได้อะ
ยืนตรงไหน
เห็นพี่เอกเห็นมีคนยืนอยู่พี่เอกเลยลงไปยืนมั่งพี่เอกตายเลย เฮ้ยตัวแตกอ่ะทุกคน
โอ้ โหชนผนังตัวแตกเลย
เราจะต้องไปให้ได้เหมือนอย่างคนอื่นเขา
โอ้ย
เอาละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพี่เอกก็จะผ่านจากตรงนี้ไปได้แล้ว พี่เอกมาจะถึงครึ่งแล้วชัยโย
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ มาพร้อมอุปสรรคอันใหญ่ยิ่ง
อุ้ยหัวร้อนอ่ะ
ไปแล้วจ้าอุ้ย
เอ้ย
โอ้ยใครเล่นเก่งๆลองมาเล่นดูนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่า
โอ้
อาการนี้น่าจะเป็นกันทุกคน
ต้องเข้ามาเล่นดูทุกคนโหยมันยากมากเลยอ่ะยากกว่าเมื่อวานเยอะเลยอ่ะ
โอ้แล้วปลาทองกระโดดไปกระโดดกลับด้วยนะ พี่เห็นในบาร์ข้างบนนะเขากระโดดไปเขากระโดดกลับด้วย
ใช่ใช่กระโดดไปกระโดดกลับสุดยอดเลย
เออ เราก็อยากไปอย่างนั้นได้มั่งนะทุกคน
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ เนี่ยตายอีกแล้วอ่ะติดตรงนี้ตลอดเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ฝนตายแต่พี่เอกรอดเฉยอ้า
ติดตรงนี้ตลอดเลยอ่ะ
โห อะไรมันจะหงุดหงิดขนาดนี้เออ
โอ้ยพี่เอกพี่ฝนตายอีกแล้วอ่ะตายยังไม่ทันได้เริ่มต้นเลยอ่ะ
พี่เอกว่าแบบเราใช้นิ้วเยอะเกินไปไงคราวนี้มันก็เลยแบบยังไงอ่ะมันล็อกอ่ะมันล็อก มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนพี่เอกมาแล้ว คราวนี้พี่เอกจะเอาชนะให้ได้แม้จะเป็นครั้ง <laughs> ครั้งเดียวก็ยังดี
พูดอยู่คนเดียว
ปลาทองกลับมาใหม่เหรอ
อ้า <laughs>
ปลาทองกระโดดกลับมาใหม่เลยเหรอ
เออกระโดดกลับมาใหม่อะดิ โอ้โห
ใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนเอ๊บ
ทำไมมันไปไม่ได้แล้วติดอยู่ตรงข้างหน้านี้ตลอดเลยอะ ใครที่อยู่เนี่ยสงสัยหมั่นเคี้ยวแทนพี่ฝนแน่นอนเลยอะ
ใจเย็นนะทุกคนใจเย็นนะ นี่มาแล้วโดดข้ามดัมเบลก่อนนี่นี่นี่อีกนิดนึงอีกนิดนึงเฮ้ยคราวนี้พี่เอกไปได้ทุกคนพี่เอกทำได้แล้ว
พี่ฝนอยู่ข้างหลังเนี่ย
พี่เอกทำได้พี่เอกทำได้แล้วพี่เอกทำได้แล้ว
เออ ตายแล้ว
อ่ะ โอ้ยอยากจะบอกว่านี่คือเสียงหักนิ้วของพี่เอกเอง29 วิเราจะต้องผ่านให้ได้20 วิสุดท้ายไปไป
หมดเวลาแล้วว่าหมดเวลาแล้วพี่เอก
ไป ฮะ
มันหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วเราคงต้องไป
ไปได้เท่านี้เองอะ
หนึ่ง
โอ้โหเปลี่ยนด่านแล้วเนี่ยเปลี่ยนด่านแล้วเนี่ยดูดิปลาทองไปไหนแล้วเนี่ย
เราด่านนี้ โอ้ด่านนี้ด่านสุดท้ายแล้วพี่เอกไม่ไหวแล้วจริงๆ
โอ้ โหอีกรอบนึงอีกรอบนึงดูดิดูปลาทองดิโหวิ่งเร็วจัดอะแล้วก็แบบกระโดดเก่งสุดยอดอะ
โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรเนี่ย
อีกรอบนึงอีกรอบนึง ไปแล้วอุ้ยอันนี้พอไปได้พอไปได้พอถูไถ
เขาก็เห็นเราแบบตายบ่อยนะ
อ้า
ทำไมเขาไม่เอาด่านง่ายๆออกมาให้เรามั่งอะ เฮ้ยทำไมตัวแตกอะ อู้ มา
โอ้ นี่ขนาดปรับมุมแบบมุมมองแบบสุดแล้วนะเนี่ยมันสุดแล้วอ่ะจริงๆ
นี่มาแล้ว มาแล้วเอ้ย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 เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเฮ้ย
หมันเขี้ยวโอ้โหนี่เล่นหลายรอบมากเลยยังไม่ผ่านสักรอบนึงเลยอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ปลาทองโดดกลับหลังหรือเปล่าเราเห็นนะ
ไม่ผ่านสักรอบนึง
เฮ้ยตรงนี้
เฮ้ยมันติดตลอดเลยอ่ะมันติดตอนที่เลี้ยวอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนิดนึงอ่ะโอ้โหมันติดแขนอ่ะทุกคน เฮ้ยไม่มีแบบโล่งๆมั้งเหรอ
สักตาหนึ่งได้ไหมสักตาหนึ่งขอสักตาได้ไหมขอผ่านสักตา
แล้วพี่ฝนผ่านยัง
ยังนี่ไงติดอีกแล้ว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้แล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึง เอ้ยอีกนิดนึงผ่านออกไปซะทุกคนผ่านออกไปซะผ่านออกไปผ่านออกไปอย่าให้เพกติดอยู่ตรงนี้เลย
Oh my god!
ขอร้องนิดหน่อยอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
Oh my god!
<laughs> มันหงุดหงิดแท้หนอ ว้า
โอ้ยเอาแล้วเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้
โอ้
หัวร้อนมากๆแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นนะคะ เดี๋ยวพี่ฝนกับพี่เอกจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ก็แล้วกัน
พอแล้วไปกินข้าวดีกว่า
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า
โอ้ย
โอ้ ยมันเขี้ยว
ไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ยขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบคราวนี้ต้องผ่านต้องผ่าน ไปแล้วพี่เอกไปแล้วเฮ้ยไปได้ไปได้
พี่เอกกำลังไปพี่เอกกำลังไป
เฮ้ยไปได้เฮ้ยไปได้เฉย เฮ้ยไปได้ไปได้
สงสัยเมื่อกี้เราไปพักนิ้ว
เฮ้ยไปได้เฮ้ยมาแล้ว
โอ้พี่เอกไปไม่ได้
พี่เอกพี่ฝนไปแล้ว
โอ้พี่เอกไม่ไปแล้ว
เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนไปได้จะถึงแล้วจะถึงแล้วเฮ้ยจะถึงแล้ว
แล้วก็ตกข้างหน้า
จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว เฮ้ยถึงแล้วเฮ้ยฝน
ไม่ไหวจริง